ครับวันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่อง Hybrid Inverter อีกส่วนหนึ่งนะครับ คือส่วน Output เอ ซี Output และ เอ ซี Input นะครับ การสลับ เอ ที เอส ของเครื่อง Hybrid นะครับ Inverter ไม่ว่าจะเป็นรุ่นฝาขาวหรือรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะมีหลักการทำงานทำนองเดียวกันนี้นะครับ ผมได้วาด ตัว drive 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 DC to AC นะขึ้นมาเป็นรูป ไอ จี บี ที แบบนี้นะครับ เพื่อให้เราเข้าใจง่าย ถ้าวาดเป็นวงจรปุ๊บ คนที่ไม่ได้เรียนเรื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเรียนวงจรมาก็จะ ยากในการที่จะดูนะครับ วาดแบบนี้คนจะเข้าใจได้ง่ายนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ การทำงานของมันนะครับ เริ่มต้นที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์อันนี้ผมสมมุติเอานะครับว่าแผงหนึ่ง แผงหนึ่งนี่มี สี่สิบ โวลต์นะครับ สี่สิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ต่ออนุกรมกันแบบนี้เขาเรียกว่าต่ออนุกรมนะครับ บวกไปต่อลบ บวกไปต่อลบ บวกของอันหนึ่งไปต่อลบอีกอันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าต่อแบบอนุกรม เพื่อจะได้ไฟ สี่สิบ โวลต์คูณแปดนะครับ สี่สิบ โวลต์ คูณแปดนะฮะ ก็จะได้สาม สามร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ สาม สามร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ครับ สามร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ดี ซี แล้วก็วัตต์ก็เป็น สามพัน ก็ สี่ร้อย วัตต์นะครับ คูณแปดนะครับ ก็เท่ากับ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามันเป็น อย่างอื่นนะครับ เป็นโวลต์อย่างอื่น อะไรอย่างอื่นนะครับ ก็ต้องคำนวณใหม่นะครับ เช่น สามสิบหก โวลต์เนี่ย มันจะต้องมี เก้า แผงนะครับ ถ้าว่าแผงมัน ได้ น้อยนะครับ ได้ไฟน้อยนะครับ ก็ต้องมีเพิ่มแผงมากขึ้นนะครับ ก็เราต้องการ สามร้อยยี่สิบ โวลต์อัพนะครับ นะครับ สามร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถึง สี่ร้อย โวลต์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าการทำงานของไฮบริดนะครับ ของไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าหากว่าเราต่อไฟ สามร้อย ยี่สิบ โวลต์นะครับ ถึง สี่ร้อย โวลต์นะครับ มากกว่า สามร้อยยี่สิบ โวลต์ขึ้นไปเนี่ย มันจะไม่เป็นภาระของภาค boost นะครับ boost converter นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีแผงเฉยๆอย่างนี้นะครับ เราก็ต่อให้ได้ สามร้อยยี่สิบ โวลต์ขึ้นถึง สี่ร้อย โวลต์เนี่ยมันไม่เป็นภาระของ boost converter นะครับ อ่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ประสิทธิภาพก็จะสูงกว่า แต่ถ้า boost ทำงานปุ๊บเนี่ยประสิทธิภาพก็ลดลงไปตามนั้นนะครับ ตามที่ boost นะครับ เพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่า เครื่องใช้ สาม แผงก็ได้ สี่ แผงก็ได้นะครับ เพราะมันมีตัว boost ข้างในนะครับ เมื่อมัน boost แล้วนะครับ มันไม่ได้ตามมันไม่ได้ไฟตามเดิมเหมือนเดิมนะครับ เช่น สี่แผงนะครับจะได้พัน พันหกร้อยวัตต์อย่างเงี้ยนะฮะ เวลา boost ออกมาแล้วเนี่ยให้มันได้ไฟ สี่ร้อย โวลต์เนี่ย boost ออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ พันหกร้อย วัตต์ นะครับ มันไม่ได้ พันหกร้อย วัตต์ มันก็จะเหลือประมาณพันวัตต์เงี้ยมันมันก็จะลดทอนไปตามนั้นนะครับ มันซึ่งมันไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ การที่จะให้ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ประสิทธิภาพสูงสุดให้ต่อ สามร้อยยี่สิบ โวลต์ up นะครับนะ up ถึงไม่เกิน สี่ร้อย นะครับ นะไม่เกิน สี่ร้อย ไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์นะครับ ถึงจะทำงานดีที่สุดนะครับ มันก็จะได้ไฟมาลบอันนึงนะครับ บวกอันหนึ่งนะครับ ผมก็ต่อให้นะครับ ลบประมาณนี้ครับเขาเรียกว่า bus ลบนะครับ bus ลบ บวกก็เรียก bus บวกนะครับ มันก็จะมีไฟอยู่ สามร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มาเข้า ไอ จี บี ที นะครับนะครับ สี่ตัวนะครับ สี่ตัวผมก็เคยได้อธิบายแล้วนะครับ สี่ตัวก็คือมันจะสร้างสัญญาณ sine wave นะครับ สัญญาณ sine wave นะครับ รูปรูปรูป sine wave นะครับ ก็จะเป็นรูปรูปนี้นะฮะ แต่แต่เขาจะไม่ไม่ทำ sine wave ทีเดียวนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพมันต่ำนะครับ ประสิทธิภาพมันต่ำนะเขาจะเรียกว่า full bridge นะครับ ทำมัน full bridge เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ส่วนหนึ่ง ตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับนะผสมผสมด้วยกับถ้าทำทำด้านบวกบวกไอ้ตัวนี้ก็จะต้องเป็นลบนะครับ สัญญาณนี้ต้องเป็นลบนะครับ เขาเรียกว่าสัญญาณ sink นะครับ แล้วสัญญาณนี้ถ้าจะทำลบนะครับ มันก็จะเป็นบวกนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีสี่ส่วน รวมกันแล้วเนี่ยเอาไปปฏิปต่อกันแล้วเนี่ยครับ มันก็จะได้ไซน์สมบูรณ์แบบนะครับไซน์สมบูรณ์แบบ อันนี้เป็นวิธีการสร้างสัญญาณไซน์ นะครับ ด้วยอิเล็กทรอนิกส์ด้วย วิธีทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีหลายวิธีนะครับ บางคนก็คิดว่าเป็น half bridge ดีไหม อะไรทำนองนี้ แต่วิธีนี้ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุด เพราะว่าได้ power factor สูงสุดนะครับ ผมเคยทำไปแล้วนะครับว่าเป็นแบบไซน์แบบ half bridge นะครับ แล้วก็ไซน์ทั้งสองข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เคยทำมาหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็พิสูจน์นะครับด้วย การทดลองของผมเองนะครับว่าวิธีการที่จะได้ sine wave ที่มี power factor คือมีกำลังสูงสุดต้องใช้วิธีนี้นะครับ ต้องใช้วิธีนี้ต้องใช้สร้างมาสี่ส่วนนะครับ อย่างนี้ถึงจะถึงจะได้ power factor ที่ที่ดีแล้วก็รูปไซน์สวยงามนะครับ รูปไซน์สวยงามนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ อินเวอร์เตอร์ทุกทุกชนิดนะครับ ก็จะ สร้างหรือว่าออกแบบมาในลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีใครใช้แบบแบบแบบ full wave แบบทำไซน์สองข้างเนี่ยไม่มีละนะครับ วิธีนี้มันดีตรงที่ว่า ตัว inductor ที่กรองสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ทิ้งเนี่ยมันก็จะได้ใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับนะครับแล้วก็จะมี อี เอ็ม ไอ นะครับ อี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวกรองสัญญาณรบกวนนะครับออกมานะครับ สังเกตดูนะครับว่าเมื่อเราสร้างสัญญาณนะครับ มันสร้างสัญญาณมาจาก ซี พี ยู นะครับนะออกมาเป็นสี่สัญญาณนะครับ แล้วเอามาไดมาผ่าน gate drive นะครับ ก็จะเป็นด้าน High ก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม High พี ดับเบิลยู เอ็ม L นะครับ Low นะครับ แล้วก็ Sync H นะครับ Sync High แล้วก็ Sync Low นะครับ Sync นี่ก็คือสัญญาณนี้แหละครับ สัญญาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ความถี่ต่ำนี่นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้มาสี่สัญญาณก็ไปเข้าทาง Sync Sync H นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ Sync L ก็อยู่ตรงนี้ พี ดับเบิลยู เอ็ม H นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม L นะครับ ก็สร้างสัญญาณมาขับมา แล้วก็ได้ผลออกมาเป็น sine wave นะฮะ แล้วก็ ที่ผมกำลังจะพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่องของการตัดรีเลย์นะครับ รีเลย์ทั้งหมดจะมีสามตัวนะครับ มีสามตัวนะครับสามตัว นะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยก็คือ DC AC in นะครับ AC in ก็คือไฟบ้านเข้ามาเนี่ยนะครับ พอ แผงโซลาร์เซลล์หมดนะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับ มันก็จะทำการบายพาสนะครับ เพราะว่ามันไม่มีไม่มีพลังงานละมันก็จะบายพาสมันก็จะต่อรีเลย์ขึ้นมานะเข้าไป L ก็ไปเข้า L นะครับ N ก็ไปเข้า N นะครับ รีเลย์นี้จะถูกต่อ ทีนี้ก่อนต่อเนี่ย ถ้ามันยังผลิตไฟอยู่เนี่ย ไม่ได้นะ ผลิตไฟอยู่เนี่ย ไม่ได้ ผลิตไอ้ความถี่ออกมาเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าความถี่ที่ผลิตขึ้นมาเองเนี่ยมันจะไม่ตรงกับไม่ตรงกับ สัญญาณของไฟบ้านนะเพราะฉะนั้นมันจะต้อง off นะครับ off gate drive เนี่ย off ก่อนนะครับ ไม่ให้สร้างสัญญาณนะครับ ต้อง off ก่อน พอ off ปุ๊บเนี่ย ไอ จี บี ที ทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ตัวก็จะอยู่ในสภาวะ off หมดเลย พอ off หมดแล้วเนี่ยมันก็บายพาสได้ มันก็จะไม่ไม่ตีกันไม่ช็อตกันนะครับ ไม่ช็อตกันนะฮะ ก็พอบายพาสไปแล้วก็สามารถต่อเข้า มีรีเลย์ตัวนึงนะต่อเข้าระบบได้เลยเพราะว่ามันจะไม่ช็อตละนะฮะจะไม่เขาเรียกว่าไม่ชนกันนะครับไม่ชนกัน นะครับอันนี้คือวิหลักการนะครับก็มี ซี พี ยู นะครับ gate drive นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับว่า ซี พี ยู นะครับคือตัวไหนนะครับ เราก็มาดูที่นี่ดีกว่านะครับดูที่ จอนะครับ นะครับ ถ้าเป็นวงจรนะครับก็จะมี ไอ จี บี ที สี่ ตัวนะครับอันนี้เป็นรูปวงจรนะครับ รูปวงจรนะครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่า gate drive นะครับ gate drive จะมี optocoupler อยู่สี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ gate drive นะครับ gate drive นะครับ อยู่ในอยู่ในบอร์ดนะครับอยู่ในบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีที่สำคัญที่สุดนะก็คือตัวตรวจจับ ตัวตรวจจับ เอ ซี in นะครับอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็จะมี R นะครับ มี R หลายๆตัวเลยนะครับ R หลายตัวนะครับอนุกรมกันอยู่นะครับก็จะมีสายสัญญาณออกมาเนี่ยสองเส้นก็ไปให้ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู อยู่ตรงไหน บอร์ดนี้นะครับเขาเรียกบอร์ด ซี พี ยู นะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นบอร์ดที่เสียบอยู่ข้างๆเป็นบอร์ด ซี พี ยู นะครับ บอร์ด ซี พี ยู นะครับ gate drive นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาดูที่เก่านะครับกลับมาดูที่เก่า ผมตั้งกล้องเองแล้วก็ถ่ายเองนะครับ มันก็เลยจะลำบากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ไอตัวที่ R วัดแรงดันที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี R หลาย ๆ ตัวนะครับ วัดแรงดันมานะครับ เพื่อจะส่งให้ ซี พี ยู ได้วัดว่าตอนนี้ เอ ซี ที่ที่ไฟบ้านที่เราเข้ามาเนี่ยมันมีกี่โวลต์นะครับ สมมติไฟบ้านมี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะอย่างเงี้ย ถ้ามีไฟบ้านมาปุ๊บเนี่ย มันจะบายพาสนะครับ มันจะต้อง off IGBT นี้ก่อนนะครับ พอ off แล้วเนี่ยก็บายพาสได้ มันก็จะไม่ชนกันนะครับ อันนี้ก็จะส่งไปได้นะครับ เพื่อว่าจะไอ้วงจรนี้จะกลายเป็นวงจรชาร์จนะครับ ถ้าให้ ซี พี ยู ต้องการที่จะ เอาไฟ เอ ซี เนี่ยไปชาร์จด้วยรีเลย์ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ มันก็จะ บายพาสเนี่ยเข้ามา ก็จะกลายเป็นไฟ เอ ซี นะครับ ผ่าน IGBT สี่ ตัวนะครับ มัน IGBT ในอยู่ในสภาวะ off เนี่ย มันเท่ากับว่าตัวมันเป็นไดโอดนะครับ ก็กลายเป็นไปสร้างเป็นไฟ DC ออกมานะครับ ก็ สามร้อยสิบ โวลต์ประมาณนั้นนะครับ ออกมาเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็จะไปชาร์จได้นะครับ ตอนนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่รุ่นใหม่นี้ทำขึ้นมาก็คือเมื่อบายพาสแล้วเนี่ย อยากจะทำให้ ระบบเป็นระบบ on grid นะครับ มันก็สามารถทำได้นะครับ ระบบ on grid นะครับ ก็คืออ การที่จะขนานไฟได้เนี่ยนะครับ สัญญาณนะครับ เอ ซี ตรง เอ ซี in นะตรงนี้นะครับ เอ ซี in ตรงนี้นะครับ มันจะต้อง เหมือนกับ เอ ซี out มันถึงจะขนานได้นะครับ ได้ลักษณะ เฟสนะครับ ขึ้นเป็นบวกก็ต้องตรงกัน ลบก็ต้องตรงกันนะครับ เมื่อมันตรงกันแล้วมันถึงจะขนานได้นะครับ ขนานได้ เพราะฉะนั้นวิธีขนานของเขาก็คือ อ ต้องเอา ไฟนะตัว R ตัววัดแรงดันเนี่ยนะครับ ส่งให้ ซี พี ยู ซี พี ยู ก็จะสร้าง สร้าง พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือว่าสร้างพันหรือว่าสร้าง ตัวที่เป็น sine wave นะครับ ออกมาให้ตรงกันนะครับ ให้ตรงกันนะครับ สีสัญญาณตรงกันทุกประการเหมือนกันทุกประการ ในระบบ on grid เนี่ยจะต้องเอามาสร้างเอาไฟ เอ ซี เนี่ยมาสร้างเป็นเป็นพัน ด้วยวิธีการของ ซี พี ยู นะครับ ตรวจจับว่าเออตรงนี้มันเป็นบวก ตรงนี้เป็นลบนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็จะสร้างสัญญาณออกมา แล้วก็เอาไปได้มันก็จะได้สัญญาณเหมือนกันนะครับจะโตกว่ากว่ากว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดันขึ้นไปได้โตมากๆ มันก็ย้อนนะครับนะครับ มันก็จะไปเอาไปดันเอาไปขนานกันได้นะครับ ก็เอาไปสร้างสัญญาณนะครับ ถ้าหากว่าเป็น off grid ซี พี ยู ต้องสร้างสัญญาณเองนะครับ สร้างสัญญาณเอง อันนี้ไม่ขนานไม่ได้เพราะมันจะไม่เท่ากันแน่นอน แต่ถ้ามันเป็น on grid นะครับ ก็ต้องเอาสัญญาณจาก AC in เนี่ยนะครับ เอามาประมวลผลนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่ให้ได้รูปไซน์เหมือนเดิมทุกประการนะครับ เฟสตรงกันทุกประการนะครับ แล้วก็ได้ออกไปอย่างเงี้ยจะได้ เพราะฉะนั้นเครื่อง Hybrid Off Grid ทุกรุ่นมันสามารถที่จะทำเป็น On Grid ได้นะครับ ก็จะใช้วิธีหลักการว่าเขียนโปรแกรมให้ ซี พี ยู เนี่ยมันทำเป็น On Grid หรือ Off Grid ก็ได้นะครับ